ของดีของเด็ดนะคะ อันองค์นี้นะคะ รายการแรกรายการที่1นี้ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2466 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการที่1 300 บาทนะคะ รายการที่1 300 บาท ราคารวมส่งกันแล้วนะคะ ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะนะ องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ พี่ขาเนี่ยนะคะ พยายามจะหาของดีของเด็ดเข้ามานะคะ รายการนี้รายการที่1 องค์ละ300 บาทค่ะ รายการที่1 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระยอดธงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระยอดธงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีตัดก้านช่อยาวๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีเก่าๆตัดก้านช่อยาวมาแบบนี้เลย รายการที่2 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ สภาพเก่าเลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆสภาพยังดูดีอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าแกะทองออกนะคะ แกะทองออก หรือแกะเงินหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะ แกะออก แกะกรอบออกมาแบบนี้เลย ได้มาเปลือยๆเลยนะคะ อย่างนี้นะ มาพร้อมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลารายการที่4 300 บาท รายการต่อไปนะคะ พี่ขารายการต่อไป เป็นเหรียญจอบใบเสมาหลวงพ่อไปนะคะ ขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย มีคราบสาแดงทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ รายการที่ 5 นี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะพี่ขา รายการที่ 6 นี้นะจะเป็นพระสมเด็จเดี๋ยวสักครู่นะคะ พอดีว่าน้องได้กล้องมานะคะ ได้กล้องมา จะลองส่องให้ชมนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผง พิมพ์วัดเกตนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบดำๆนี่คือลาดำนะคะพี่ค่ะ คราบดำๆนี่คือลาดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนื้อหนึบๆ เดี๋ยวน้องจะลองส่องให้ชมนะคะ ลองกล้องนะคะ ลองกล้อง ส่องไม่เป็นเหมือนกันนะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ พระสมเด็จนะคะ เห็นลงใส่กล้องแบบนี้เลย มันไม่ค่อยชัดนะ ไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่ค่อยเป็น เพิ่งเคยนะ เพิ่งเคย นี่นะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 7 ส่องกล้องไม่เป็นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ พระเนื้อชินแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เนื้อชินเก่าๆมันๆ สภาพใช้ตัวคราบเขียวๆ คราบขี้ไคลนะคะ ชัดเจนเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 7 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะพี่ขา เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งซ้อนกันแบบนี้นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งซ้อนกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังมียันอยู่ตรงศีรษะด้วยนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 8 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตส่องกล้องนะคะ เผื่อพี่ๆจะได้เห็นกันนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่านะ ตามซอกค่ะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เดิมๆนะคะ สภาพดี เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาท300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 9 เป็นนาคปกนะคะ เป็นนาคปก เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยนะคะ เป็นนาคปกนะคะ นาคปก เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ดำๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ300 บาท300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นี้ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่า สภาพเก่าแบบนี้เลย แต่ใบหน้าท่านยังชัดเจนยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ สีสวยเดิมๆ สภาพดี ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 11 รายการ 11 นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะ จะบอกว่าเนื้อดินองค์นี้นะคะซุ้มกอเนื้อดินองค์นี้นะคะ แห้งมากๆเลย แห้งเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินนะคะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2517 นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2517 สีสวยแบบนี้เลย รายการที่ 12 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่ 13 นี้ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่ง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาชัดเจนนะคะ เม็ดตาสวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นปี 2484 ค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 14 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 ค่ะพี่ขา รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินอ๋อขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะ เป็นเหรียญจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ องค์นี้ เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ สวยเก่านะคะ ตัวเหรียญสวยๆ สภาพใช้ ด้านหลังเขียนปี 2513 นะคะ เดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 15 นี้นะคะ 300 บาท เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ รายการที่ 15 นี้นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 16 เป็นพระรอดนะคะ พระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆเลยนะคะ สภาพดี ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้กันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่น สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่หนุมานค่ะ เขาเรียกหนุมานอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นรูปหนุมานแบบนี้เลย เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ผงจุกเก่าๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 18 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ เดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่ 19 500ขอโทษทีค่ะ รายการที่ 19 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ พี่ขา 300 บาทองค์นี้ค่ะ รายการที่ 19 300 บาท สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คาบกุคาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่ 20 นี้นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ สวยๆนะคะ สภาพดี เหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะขอโทษทีค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเก่ามาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2521 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ กันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ กันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 22 300 บาท รายการที่ 22 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆ แร่ดอกมะขามชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ สภาพใช้ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย รายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เนื้อผงแห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระเนื้อผงนะคะ สมเด็จพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 25 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเก่าๆแบบนี้เลย เขาเรียกเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ พระซุ้มกอพิมพ์นี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มันๆสภาพใช้แร่ดอกมะขามสีสวยเลยนะคะ องค์นี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 26 นี้ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 เป็นพระคงเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คาบกุคาบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพใช้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงใต้ฐาน รายการที่ 27 นี้ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยรายการที่28 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่ค่ะรายการเซตนะคะเซตนี้นะคะเป็นเซตที่1วันนี้มีทั้งหมด3เซตด้วยกันนะคะ เอาเป็นเซตที่1ก่อนนะคะเซตที่1นี้นะคะองค์ละ500บาท เซตที่1นะคะองค์ละ500บาทเริ่มจากนะคะเริ่มจาก องค์นี้ค่ะเป็นพระบูชาขนาดเล็กเดี๋ยวน้องจะซูมให้ดูนะ เนี่ยนะคะเป็นพระบูชาขนาดเล็กเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน500บาทนะคะ500บาทเป็นพระบูชาขนาดเล็กเอาสามารถไปตั้งหน้ารถได้ค่ะองค์นี้500บาทรายการนี้นะคะเซตที่1 500บาทรายการต่อไปนะคะเป็นพระพุทธชินราชอินโดค่ะจังหวัด พิษณุโลกนะคะ พระพุทธชินราชอินโดนะคะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำทองกระไหลทองนะคะตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะสภาพสวยเลย ใต้ฐานมีโค้ดด้วยนะคะ500บาทค่ะ500บาท500บาทนะคะรายการนี้รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินโบราณเก่าๆนะคะ สภาพเก่าสภาพขี้ไคลเขียวๆแบบนี้เลยสภาพใช้งานมานะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อทามาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้ เอา500บาทค่ะ500บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เม็ดแร่มวลสารสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะพิมพ์สวยๆเลยค่ะ พิมพ์สวยๆนะคะมวลสารชัดเจน สมเด็จองค์นี้นะคะ500บาทค่ะ500บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กเนื้อดินดำนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ หายากมากๆเลยนะคะองค์นี้เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กเนื้อดินดำนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้หายากมากๆ เอา500บาทพอค่ะ500บาท500บาทนะคะ รายการเซตนี้นะคะรายการเซตนี้เซตที่1องค์ละ500บาทต่อไปรายการเซตที่2ค่ะพี่ค่ะ เซตที่2นี้นะคะมีอยู่3องค์ค่ะเซตที่2นี้องค์ละ 1,500 เริ่มจากพระกิ่งนะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย กิ่งไม่ทราบที่เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะด้านหลังมีโค้ดนะคะ ด้านหลังมีโค้ดแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใต้ฐาน มีรอยจานยันไหมเหรอคะ มีรอยจานยันไหม องค์นี้นะคะ องค์นี้ไม่มีนะคะ องค์นี้ไม่มีรอยจานค่ะ องค์นี้ไม่มีรอยจานนะคะ เป็นพระกิ่ง มีเสียงกิ่งเพราะๆเลยนะคะ 1,500 ค่ะ องค์นี้ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นไม้ค่ะ ไม้แกะลิงนะคะ ไม้แกะลิง พิมพ์นี้นะคะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวมานะ ส่วนตัวไม่ค่อยได้เห็นเลยนะคะ พิมพ์นี้นะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อไม้แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พิมพ์นี้นะคะ เป็นเนื้อไม้แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลย ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ มันๆเลยนะคะ องค์นี้ 1,500 ค่ะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขพิมพ์นี้นะคะ เก่าๆสภาพสวย เนี่ยนะคะ หลวงปู่สุขพิมพ์นี้เก่าๆสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังสวยๆเดิมๆมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะ 1,500 ค่ะ 1,500 รายการเซตนี้นะคะ องค์ละ 1,500 รายการต่อไปเป็นเซตสุดท้ายแล้ว เซตนี้นะคะ เป็นเลี่ยมเงินทุกองค์เลยค่ะ เป็นเลี่ยมเงินทุกองค์เลยนะคะ เริ่มจากชินราชใบเสมาเนื้อชิน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆ ยกซุ้มสวยๆนะคะ 2,000 บาท 2,000 บาทนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ ยกซุ้มสวยๆนะคะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลย ยกซุ้มสวยๆ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าๆ เนื้อแห้งๆ ทองร่อนๆนะคะ รักร่อนๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมทรงระฆังนะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะ กระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลย กระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาชัดเจนนะคะ ตัวเหรียญสวยๆ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระไหล่ทองเก่าๆ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเขียนปี 2513 นะคะ รุ่นพิเศษ ปี 2513 มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆค่ะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ เซตนี้นะคะเป็นเซตสุดท้าย เป็นเลี่ยมเงินนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เซตสุดท้ายนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP